เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆทำเลดีมากๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ หลังนี้นะครับเป็นบ้านทรงนอร์ดิกสวยๆเลยนะครับ ติดถนนลาดยางด้วย แล้วก็รอบๆก็มีความเป็นธรรมชาตินะครับ ไม่แออัดครับ สงบน่าอยู่ครับ บ้านเดี่ยวนะครับ ดอนแก้ว หลังโตๆครับ ห้องกว้างๆโปร่งโล่งสบายครับ เพดานสูงครับทรงนี้นะครับ หลังนี้ครับมีบริการยื่นกู้ให้ด้วย เงินเดือนเพียง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทก็สามารถเป็นเจ้าของได้แล้วนะครับ ขายต่ำกว่าราคาประเมินอีกนะครับ หลังนี้นะครับมีเงินเหลือไว้ตกแต่งบ้าน สองถึงสาม แสนกันเลยทีเดียว ทั้งได้บ้านทั้งได้เงินก้อนด้วยนะครับ บ้านสไตล์นอร์ดิกหลังใหญ่ครับ ทำเลดีมากครับ ทำเลฮอตเลยนะครับ เข้าเมืองเพียงแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้นครับ ติดถนนดำในหมู่บ้านอยู่ในย่านชุมชน การเดินทางสะดวกสบาย เข้าออกได้หลายเส้นทางครับ อยู่โซนดอนแก้วสารภีนะครับ งานออกแบบคุ้มค่ากับการใช้งานจริงนะครับ วางระบบบ้าน และรายละเอียดต่างๆ ตอบโจทย์การใช้งานจริงนะครับ เจ้าของทำขายเหมือนทำอยู่เองเลยนะครับ วางระบบจัดระเบียบไว้อย่างดีนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ มีเพียงสองหลังเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เป็นหมู่บ้านจัดสรรนะครับ มีบริการยื่นสินเชื่อให้ด้วย เครดิตไม่ผ่านคืนเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่สารภีนะครับ บ้านเดี่ยวดอนแก้วสารภี สารภีก็จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เผื่อท่านใดหาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปลองดูกันได้นะครับ ติดต่อเจ้าของตามเบอร์โทรใต้คลิปได้ครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ มีพื้นที่ ห้าสิบถึงห้าสิบสี่ ตารางวาครับ พื้นที่ใช้สอยตัวบ้าน หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ตารางเมตร มี สาม ห้องนอนครับ กว้างๆโปร่งๆ เพดานสูงถึง สามเมตรสิบเซนเลยนะครับ มี สอง ห้องน้ำครับ หรูหรามีสไตล์ หนึ่ง ห้องครัวแยก เป็นครัวไทยนะครับ ได้พร้อมเคาน์เตอร์ครัว มีพื้นที่ต่อเติมด้านหลังได้อีกเยอะ จอดรถได้สองคันในโรงจอดรถนะครับ สวยๆ หลังคา พี ยู กันความร้อนนะครับ ตกแต่งด้วยไฟโมเดิร์น รั้วสูง สอง เมตร มีความเป็นส่วนตัวครับ พร้อมระบบระบายน้ำรอบตัวบ้าน ถนนคอนกรีตนะครับ พร้อมไฟโซลาร์เซลล์ วางระบบไฟฟ้าใต้ดินนะครับ เน้นความปลอดภัยทุกจุด โครงสร้างมาตรฐาน มีวิศวกรดูแลครับ แล้วก็ยังมีของแถมอีกเพียบเลยนะครับ มิเตอร์น้ำ มิเตอร์ไฟ ปั๊มน้ำ แทงน้ำ ระบบกำจัดปลวกนะครับ ท่อระบายน้ำรอบด้าน ฟอยล์กันความร้อนใต้หลังคา กิ่งหน้าบ้าน ไฟโซลาร์เซลล์ สนามหญ้า อีกเพียบเลยนะครับ มีเคาน์เตอร์ครัวให้ด้วย ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ครับ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้นะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันโดยตรงได้เลยครับ เพราะทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ